ไม่ใช่ข้าวเว้ยจะเกี่ยว
เดินเยอะเดินเยอะเดินเยอะ
พอดีเลย มั้ง
ออก
ใจ
อุ้ยอุ้ย สอบยังหาสอบยังหาลงไม่เจอเลยจะเอาอะไร โอ้เร็วโอ้ยนิดเดียว เฮ้ยไม่เรียกพี่ออกมากินน้ำก่อนล่ะ
ยกเลยยก โอ้ตัวนั้น ตัวอะไร มายกเจ๊กหน่อย ยกเต็มช่างมือหน่อย
เออ ว้าย
นั่นไม่โดนกับขนาดแท้นะ ถึงถึงโดนขนาดแท้ มันไม่จะแบบ
ไปเพื่อนไปเพื่อนไป
ฮะ ก็นั่นแหละ
ลูกอะไรก็ได้ที่ชอบอ่ะ โอ้ยพี่โหนิดเดียวอะลูกเบาๆ
เหลือต้อง
พี่ไหนไม่เรียกพี่โอมากินน้ำอ่ะ
อะไรแล้ว
ไม่เรียก
บ้านบ้านบ้านกัน ไม่ยอมส่งแขก ใจเสีย
ยับ
นึกนึกว่ามันจะไม่กินจะเอาน้ำ ไปเรื่องเอาพ่อพง พ่อพงเห็นได้เห็นได้
ใจที่ตักตัก
คิดแล้วทำเลยครับ คิดเลย คิดแล้วทำเลย
เปล่า
ไปไปลองลองไปเดี๋ยวแตกลงมา
โอ้ยเหี้ยร้อนว่ะ หมู เว้ยหมูแล้ว
ไม่ช่วยไม่ช่วยเชียร์เลย ไม่ช่วยเชียร์เลยตบมือ
ครับ รวมกันมาเลยสามคนนั่นน่ะสวัสดีครับ
กินน้ำเลยออกมาพักก่อนเลยโอ้
ไอ้นี่ชื่ออะไรเจ็ดเจ็ด มัดรวมกันไปเลยไอ้นี่คนเดียวสามคนอ่ะ แปด
นั่นแหละนั่นแหละถ้าเป็นจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือ
ได้แค่นี้เอง
มาแล้ว
ไอ้เย่งเลยมันถึง
น้ำมันไม่เย็นว่ะ
ไป เออ
ว้าย วู้
มาช้างน้อย ขอสามบาท
อุ้ยเกือบออกแล้วเว้ย
อ่ามันมีอะไรกับมันไหมเนี่ย ปีเดียวกันไม่ใช่เหรอ เขาหมดแล้วพี่โอ๊ตก็เขาหมดแล้ว
ลูกพี่ก็มาก็ยกเตะให้หนูบ้างนะ
หนักหน่อยโอ้ลูกเสือ
หยอดหยอดหยอดก็หยอดสุดเลยแล้วเสือกเสือกไกล
ลบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่โอกะใช้หาง หางไม่ทัน
เอาใหม่เอาใหม่โอ้
เดี๋ยวกลับมา
พี่พูดตรง สองพันนะให้เล่นสองพันนะห้าสี่นะ ไอ้ห้าสี่ต่อ
เดี๋ยวท้องมันท้องเฟ้อไปหมด เพราะมันเป็นเลน เสียงท้องไม่มี
แต้มแต้มเองหนูยังไม่แพ้เลย ไป
เดี๋ยวแม่
ไปสองรองสองรอง
นะเดี๋ยว
ไปสองรอง
แต้มเดียวแต้มเดียวโอ้โหแต้มเดียว แต้มสองแต้มเอง